สวัสดีครับ โหรกบหรือหมอจิณณะแผนที่ชีวิต พบกันอีกครั้งในรายการจังหวะแห่งดาว ในช่องรายการของหมอจิณณะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาของลัคนาราศีเมษ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ลัคนาสามารถตรวจสอบได้ที่หลังไมค์ครับ เพราะช่วงนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาจากลัคนาเป็นหลักเพราะจะทำให้มีความแม่นยำในการทำนายดวงชะตามากยิ่งขึ้น เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดอะไรขึ้นในลัคนาราศีเมษ มาคอยติดตามกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยกดติดตาม รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งลาภผล เดือนแห่งรายได้ โชคลาภและความสำเร็จ ดังนั้นเดือนนี้คนที่เป็นลัคนาราศีเมษจะมีโชคเป็นอย่างมาก ซึ่งเริ่มต้นกันในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สำหรับผู้มีบริวาร อายุ คนอายุน้อยกว่า หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา จะนำพาความสำเร็จมาให้ ทำให้มีโชคลาภไม่ขาดสาย มีโชคจากการเสี่ยง ดังนั้นช่วงนี้หากต้องการเสี่ยงโชค หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือต้องการหาแนวทางในการทำงาน ลักษณะใหม่ๆ สามารถทำได้เลยครับ แล้วจะประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองต้องการ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์ ทำให้ในเรื่องความรัก สำหรับคนที่มีคู่ครอง คู่ครองจะนำพาโชคลาภมาให้ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ คนโสดนั้นจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม หุ้นส่วนหรือคู่สัญญาหรือคู่ค้า ดังนั้นหากท่านที่ต้องการเสี่ยงโชค หรือติดต่อค้าขายกับคนที่เป็นเพศตรงข้าม เช่น เราเป็นเพศหญิงติดต่อกับเพศชาย หรือเราเป็นเพศชายติดต่อกับเพศหญิง จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้ามครับ ดังนั้นการติดต่องานก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี จงใช้เสน่ห์ของตัวเองในช่วงนี้ในการหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การพูดจาเจรจานั้นไปอย่างสุภาพ แล้วจะนำพาเรื่องดีๆมาเข้ามาให้ในช่วงนี้ แล้วหากใครต้องการได้คู่ หรือ พูดคุยกับคนติดต่อกับคนหรือจีบใครอยู่ ก็จะสามารถจีบได้ในช่วงนี้ครับ ในเรื่องการเงิน ช่วงนี้เรื่องการเงินจะหาเงินเก่งมาก มีเงินเข้ามาให้ไม่ขาดมือ ดังนั้นอาจจะมีโชคแบบฟลุกๆ แบบที่ไม่ได้ตั้งใจมาก่อน ในพอวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ทำให้ช่วงนี้เจ้าชะตาในเรื่องการเงิน จะมีโชคลาภ หรือความสำเร็จในด้านการเงินเป็นอย่างมาก ดังนั้นช่วงนี้ควรที่จะมุ่งหาในเรื่องทรัพย์สินเงินทองและการสร้างฐานะเป็นอย่างยิ่ง แต่เงินทองในเข้ามาในช่วงนี้ยังเก็บไว้ไม่อยู่นะครับ เพราะยังมีรายรับรายจ่าย ที่หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา